มีสามกลุ่มเนาะ ก็คือการโค้ชนี่คือโจทย์โจทย์ที่เราจะแลกกันใน ในครั้งนี้ครับ ก็คือการโค้ชหรือการแบบ พาน้องติดตามสนับสนุนน้องๆเนี่ยพาเขาคิดทบทวนแล้วก็เรียนรู้ เนาะแล้วก็ทำโครงการให้บรรลุความสำเร็จ อันนี้คือเป้าถูกไหมคือน้องเนี่ยจะต้องทำโครงการบรรลุความสำเร็จ อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการโค้ชติดตามพาน้องๆคิดทบทวนเนี่ยอย่างไรนะครับ ตั้งแต่เล่าอาจจะเล่าเริ่มจากจุดเริ่มต้นแล้วก็วางแผนเนี่ยเริ่มต้นที่จะทำเรื่องนี้เลยอ่ะคือเหมือนแบบน้องสตาร์ทออกมาแล้ว แล้วเราอ่ะเริ่มต้นจะทำสิ่งเนี้ยเราเริ่มยังไง ลองทบทวนดูว่า เดี๋ยวเราอาจจะแบ่งกลุ่มกันเนาะทำยังไงวางแผนกันยังไงมีกรอบการทำงานกันอย่างไร มีโจทย์อะไรที่เราต้องทำบ้างอะไรครับเล่าให้ละเอียดที่สุดตามที่ตัวเองทำจริงเลยครับ แล้วก็อันที่สองไอ้ตอนลงมือลงมือตามเนี่ยช่วงก่อนระหว่างหลังเนี่ย ก่อนลงเนาะ ก่อนลง ทำอย่างไรระหว่างลงเนี่ยเราทำอะไรบ้าง ระหว่างลงนี่หมายความว่าพอไปถึงกลุ่มน้องแล้วอย่างเงี้ย เออเราพาเขาทำยังไงบ้าง แล้วก็หลังจากลงเสร็จเนี่ย เราได้ข้อมูลได้อะไรมาเนี่ยเราเอากลับมาทำอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะโดยโดยแต่ละช่วงเนี่ยก็ขอให้เล่าว่าทำอะไร วิธีการทำเนี่ยเน้น how ก็คือวิธีการทำเนี่ยทำอย่างไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองดูซิว่าทำไมจึงต้องทำสิ่งต้องทำแบบนั้น ให้มันมีคุณมีความหมายอ่ะมี why เพราะอะไรเราถึงเลือกทำวิธีแบบนั้นอะไรเงี้ยครับเนาะให้ครบถ้วน ให้ครบถ้วนทั้ง ทั้งกรอบนี้นะครับ เราอาจจะให้ให้เวลาสักสิบนาทีให้แต่ละกลุ่มเนี่ย ไป เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เตรียมเล่าอ่ะเออเตรียมที่จะเล่าให้พวกเราฟังอะไรเงี้ยครับว่า เนี่ยตามกรอบเนี้ยทำยังไง เนาะ เพราะว่าพวกพี่ไม่มี